มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันธนาพรวังหาค่ะ ยินดีต้อนรับวันแม่ค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะ ประเทศไทยยังคงรักษาวัฒนธรรมที่โดดเด่นบนเวทีโลกที่เป็นที่น่าจับตามองค่ะ ล่าสุดนะคะ ถูกจัดอันดับให้อยู่ใน Top 10 ของโลก จากการสำรวจของสื่อระดับนานาชาติค่ะ วันที่ 11 สิงหาคม 2568 ค่ะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมารัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์และการสืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรมและมรดกทางธรรมชาติของชาติ เพื่อถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังนะคะ ได้เรียนรู้และชื่นชม พร้อมต่อยอดสู่การสร้างรายได้ในภาคการท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์สำคัญของเศรษฐกิจไทยค่ะ ล่าสุดนะคะ เว็บไซต์ US News World Report ประจำปี 2024 นะคะ จัดอันดับให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางมรดกวัฒนธรรมอันดับ 1 ของเอเชีย และอันดับ 8 ของโลกจาก 89 ประเทศนะคะ โดยพิจารณาจาก 5 ปัจจัยหลักได้แก่ 1. นะคะ การเข้าถึงวัฒนธรรม 2. ประวัติศาสตร์อันรุ่งเรือง 3. อาหาร 4. สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะคะ และ 5. ความน่าดึงดูดทางภูมิศาสตร์ ทั้งนี้รายได้จากการท่องเที่ยวจะอยู่ที่ราว 7% ของ GDP แต่ไทยยังติดอันดับประเทศที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยือนมากที่สุดในโลก ผลจากการจัดอันดับนะคะ สะท้อนถึงพลังของการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมาสัมผัสถึงเสน่ห์ของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็อาหารไทยนะคะ โบราณสถาน วัดอาราม และการนวดแผนไทยค่ะ ที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการผลักดันอุตสาหกรรม วัฒนธรรมให้กลายเป็นพลังสร้างอิทธิพลบนเวทีโลกค่ะ พร้อมเปลี่ยนเสน่ห์ไทยนะคะ ให้เป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศ และย้ำว่ารัฐบาลยืนยันจะเดินหน้าส่งเสริมและอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม และธรรมชาติของชาติอย่างต่อเนื่องค่ะ พร้อมยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยคงความโดดเด่นบนเวทีโลก สร้างความภาคภูมิใจและความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนทุกคน ทั้งนี้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะคะ ที่เป็นที่รู้จักและชาวต่างชาติเนี่ยสัมผัสได้ได้แก่อาหารไทย อาหารที่มีรสชาติโดดเด่นนะคะ อย่างต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงเขียวหวาน และส้มตำมรดกวัฒนธรรมและประเพณีนะคะ อย่างเช่น ประเพณีสงกรานต์ลอยกระทงนะคะ โขนและการฟ้อนรำค่ะ ทั้งยังมีโบราณสถานและวัดสำคัญสำคัญในไทยอีกหลายแห่งนะคะ นวดแผนไทยค่ะ ที่ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของยูเนสโก และที่ขาดไม่ได้นะคะ ศิลปะการต่อสู้มวยไทย รวมถึงธรรมชาติและวิถีชีวิตท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้นะคะ มีชาวเน็ตไทยจำนวนมากเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น จัดงานแสดงให้เห็นวัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศไทย ให้คนต่างชาติเข้ามาเที่ยวชมให้ม มากๆ ประกาศให้โลกรู้ให้เห็นความงดงามเหล่านี้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เพราะแบบนี้สินะใครๆก็อยากจะเคลมอายเขาบ้างเหอะที่อยากจะเคลมนะความคิดเห็นต่อมาค่ะ ประเทศไทยเรามีศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ภาษาของไทยหลายพันปีแล้ว คนไทยภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินไทยของเราเป็นต้นค่ะ ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ไม่เพียงตอกย้ำภาพลักษณ์ของไทยที่เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมของเอเชีย แต่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั่วประเทศค่ะ คุณผู้ชมคะหากมีประเด็นไหนน่าสนใจเราจะมาติดตามกันใหม่อีกครั้งค่ะ